และนี่คือ map ที่เราจะต้องให้สัตว์เลี้ยงของเราสร้างตึกให้นะครับผม โอเค ก่อนอื่นก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน map โอเคทุกคน คือก่อนอื่นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมพอดีเป็นร้อนในอีกแล้วนะครับผมก็คือบางทีอาจจะพูดชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะทุกคนเพราะว่าเจ็บปากมากเลยตอนนี้ก็คือ เราต้องเหมือนคล้ายๆแบบสุ่มอะแบบเนี้ยนะครับผมของเจ้า Roblox ของเรา ว่าเราจะซื้อตัวไหนไหมนะครับผมอ่ะผมซื้อตัวนี้มาก่อนก็ได้คือ เหมือนจะให้เขาแบบสร้างตึกให้เราแบบนั้นนะทุกคนทุกคนดูนะนี่เขาจะมาที่จุดที่แบบเหมือนคล้ายๆบ้านของเขาแบบเนี้ยปุ๊บแล้วเขาก็จะสร้างตึกให้เรานี่เป็นไง เป็นไงทุกคนสามสิบเหรียญคือถ้าเรากดหยิบปุ๊บมันก็จะพังบ้านเขานะครับผมโอเคมันก็จะพังเราก็สร้างใหม่ก็คือเป็นแบบที่ถามว่าทรมานไหมทรมานมากเลยทุกคนตรงนี้ก็ต้องล็อกไว้ด้วยนะครับผมกันเพื่อนบ้านเข้ามาขโมยของเรานะครับโอเค เราก็ต้องไปแบบเขาเรียกว่ายังไงวะแบบรีหาเรื่อยๆนะทุกคนว่าเรามีตังค์เท่าไหร่ร้อยห้าโอเคโอ้โหอย่าเรียกว่ารีเลยคือการทำร้ายน้องมากนะครับผมสองหมื่นห้าผมไม่มีตังค์ตอนนี้ผมมีอยู่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเหรียญก็คือตัวนี้มามาได้นะครับผมเดินมาพี่โคกระดูกของผมโอ้โหแล้วดูนี่ดิมันสร้างเป็นรูปของตัวเองไว้ทุกคนนี่เราเรากดตรงนี้อ๋ออันนี้คือเป็นภาพนะครับผมส่วนตรงนี้คือเราสามารถขึ้นมายืนด้านบนได้แล้วกูอยู่ตรงไหนกูอยู่ตรงไหนคือมันต้องขึ้นด้านบนได้ดิเออนี่เราสามารถขึ้นมาดูได้เอาแล้วกูตกอีกแล้วโอ้คือตอนนี้เราได้ตังค์อยู่ที่สามร้อยเราก็หยิบได้นะครับผมปึ้งแล้วมันก็จะได้สร้างใหม่ทุกคนเหมือนมัน level up ด้วยปะหรือว่ายังไงอ๋อไม่นี่หว่าแล้วส่วนฝั่งตรงนี้คือเจ้าคือกูต้องการขึ้นไปยืนให้ได้แล้วทำไมคนอื่นเขายืนได้ปะกูยืนไม่ได้อ่ะไม่เป็นไรตรงนี้ก็เก้าสิบแปดแล้วก็เอาตังมานะครับผมก็คือเราจะใช้แรงงานก็ไปเรื่อยๆนะทุกคนตรงนี้เราก็มากดรีนะครับผม no way คือลาวาอยู่ด้านล่างคืออันตรายมากนะครับผมโอ้โหมาแบบหน้าเดียวกันหมดเลยนะครับผมเอออะไรวะเนี่ยเฮ้ยผมโดนขโมยผมโดนขโมยทุกคนโอ้ my god เอาเรียบร้อยมันเอาของผมไปแล้วมันเอาของผมไปแล้วเจ้าฉลามอยู่ตรงนี้ผมลืมดูเลยเนี่ยมันรีทุกๆสี่สิบวิเว้ยโอ้ my god สี่สิบวิมันแบบไม่ได้ไม่เป็นไรฉลามต้องเจ็ดพันห้าผมไม่มีตังค์อ่ะทุกคนโอ้โหตังค์ผมยังไม่ถึงพันเลยตอนเนี้ยท้อแท้เลยรู้สึกว่าไม่อยากสู้ขึ้นมาแล้วห้าหมื่นสองห้าพันสองแสนห้าก็มีคือบ้านผมแทบไม่เหลือเลยแล้วโดนขโมยได้ง่ายๆเลยทุกคนอ่าตรงนี้มีฉลามอ่ะฉลามมาคืนถิ่นไปลูกพ่อเฮ้ยผมไปเหยียบโดนอะไรวะเนี่ยปล่อยไป โอเค no way ผมต้องเหยียบใหม่แล้วทุกคน ผมท้อแท้กับชีวิตมากเลยอะ รู้สึกว่าไม่มีอะไรเข้าข้างผมเลยนะครับผมโอเค คือไอตัวโครงกระดูกนี้ผลิตตังค์ได้โคตรช้าทุกคน หาดีๆหน่อยหาดีๆนะโอ้โหแล้วดูทำลายเจ้าสัตว์เลี้ยงของเรา แทบไม่ได้ฟื้นเลยทุกคนพันเจ็ด สิบห้าหนึ่งพัน คือตังค์ผมยังไม่ถึงหลักพันเลยทุกคน ยังไม่สามารถแบบ ทำอะไรได้เลยโอเคโอ้โหหนึ่งพันก็ไม่มีไอ้ เออตกใจอะไรปะหน้าจอกระพริบเลย ตกใจ <laughs> ปลาฉลามตรงนี้ก็ เหยียบลงมา เออลงมา โอเคเราเราต้องเราต้องมาดูเซ็นเซอร์ตรงนี้ด้วย เหยียบปึ้งล็อกไว้เรียบร้อยมีบ้านหลังไหนที่ไม่ได้ล็อกเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เอาเป็นแบบที่เลื่อนนะผมมีบ้านหลังไหนไม่ได้ล็อกไหม มา on tour กันหน่อยคือล็อกหมดทุกบ้านนะครับผม มีแค่บ้านที่ไม่มีคนอยู่อะที่มันไม่ได้ล็อก โทษทีผมโดนแบบขโมยอะตรงนี้กระโดดข้ามได้ไหมไม่ได้โอเค แล้วตอนนี้อ่าฮะมันบอกด้วยว่าเราเก็บสะสมได้ใครบ้างแล้วนะครับผม คือตรงนี้ก็บั๊กเหมือนเดิมไม่สามารถขึ้นไปยืนได้เหมือนเดิมอุ้ยตอนนี้ผมมีตังค์หนึ่งพันแล้ว เอาตัวไหนได้ตัวนี้ห้าร้อยสิบแปด เหรียญต่อวินาทีเดี๋ยวไม่ผมต้องการตัวหนึ่งพันแล้วผมจะอัปเกรดตัวเองนะครับผม หนึ่งร้อยโอ้โหสองหมื่นห้าผมไม่ไหวกับสองหมื่นห้า ผมไม่มีตังค์ โอเค วันนี้ก็โอ้โหมีแต่ตัวแพงๆพันเจ็ด พันเจ็ดร้อยห้าสิบ ผมยังไม่มีตังค์เลยแล้วตัวหนึ่งพันมันไปไหนวะมันไม่ออกเลยเหรอ โอ้โห ออกตัวหนึ่งร้อยไม่เอาอุ้ยเฮ้ยประตูหายประตูหายเซ็นเซอร์หาย เซ็นเซอร์หาย เฮีย เก็บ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 ตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์อุ้ยเหยียบเซ็นเซอร์ไม่โดนโอเคโดนละ เกือบโดนขโมยอีกรอบนึง โอเคตรงนี้ก็ ตัวห้าพันตัวสามโอ้ยนี่ไงตัวหนึ่งพัน สามสิบห้าเหรียญต่อวิไป เจ้าตีนใหญ่ เจ้าต้องผลิตตังค์ให้ข้าได้เยอะๆนะครับผม โอเคดูดิได้เหรียญอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับผมอู้ได้สามสิบห้าต่อวิก็ถือว่าดีอยู่นะครับผม คือตอนนี้เราเน้นจำนวนดีกว่าไหม ค่อยค่อยค่อยขายออกทีหลังก็ได้มั้งนะครับผม ตัวนี้ห้าร้อย สิบแปดโอ้โหท้อเลยกู เจอเจอแต่ละทีโอ้โหแล้วผมไม่เหยียบเลยเนี่ยไม่ค่อยชอบเลยไอ้พวกที่มีโฆษณาเยอะๆแบบนี้นะครับผม โอเค ปึ๊บห้าร้อยต่อเหรียญ ผมสามารถซื้อตัวห้าร้อยได้แล้วทุกคนคือเขาก็สร้างตึกต่อไปเพราะมันคือหน้าที่ของเขา ห้าร้อยมาเลยลูกพ่อเจ้าริง ย่าได้ทำหน้าที่ของเองแล้วคือคือเองชอบเหรอมาเป็นแรงงานแบบทำตึกขึ้นไปจะเสร็จแล้วกูก็ทุบลงมาแบบนี้คือมึงชอบเหรอ <laughs> กูอยากรู้จริงๆเลยอันนี้พันเจ็ดเหรอ พันเจ็ดได้สี่สิบห้า เหรียญต่อวิอันนี้สองพันห้าได้ห้าสิบห้าเหรียญโอ้ มันก็ถือว่ายากอยู่เนาะเจ้าลิงชิมแปนซี มันไม่ใช่ชิมแปนซีนี่หว่า มันต้องคืออะไรสักอย่างนี่แหละ ผมต้องไปรอดูบ้านคนอื่นเขา ว่าเขามีอะไรให้ผมไหม เพราะว่าตอนนี้ผมต้องการแบบขโมยอย่างมากเลยทุกคน ตอนนี้ บ้านหลังนี้ เหลือกี่วินะ แปดวิ แปดวิแล้วเขาจะวิ่งมาหรือเปล่า ผมต้องการขโมย ขโมยของเขา ตรงนี้เลย ขโมยขโมย ขโมยยังไงวะเนี่ยอ๋อนี่ไงเราต้องกดค้างตรงนี้ ปุ๊บได้แล้ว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  วิ่งวิ่งวิ่งทำไมวิ่งช้าจังวะ นี่นี่ขึ้นแท่นนี้ก็ได้นะทุกคน ถ้าใครแบบกลัวขโมยไม่ได้ โอเค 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 โอ้ my god ร้อยหกสิบห้าเหรียญ uncommon เป็นไงครับผมทุกคน
Wow.
ผมสามารถขโมยมาได้สำเร็จนะจ๊ะ เป็นแบบที่หนีไม่พ้นการขโมยจริงๆมีบ้านหลังไหนอีกไหม ที่ว่าไม่ได้ล็อกนะครับผม อันนี้เหลือกี่วิเอ่ยสามสิบวิ เราไปดูบ้านหลังอื่นต่อ บ้านหลังนี้ไม่ได้ล็อก ชิมเปนซีก็จูละ อีนี่น่าจะรวยรวยเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยเจ็ดร้อย ขโมยไปเลย เอ้าเหมือนมันเป็นตัวโครงกระดูกปกติเปล่าเนี่ย คือเนี่ยถ้าเราวิ่งหนีเนี่ยเราสามารถวิ่งขึ้นตรงนี้ได้เว้ย ปึ๊บแล้วก็มา อ้าวมันไม่ใช่บ้านผมนี่หว่า ปึ๊บตรงนี้บ้านผมตรงนี้บ้านผม โอเค แล้วก็มาใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้ ใส่ตรงนี้ อ๋อ อ๋อ เหมือนพวกนี้มันยังใส่ไม่ได้ใช่ปะ อ๋อมันต้องบวกด้วยนี่หว่าโอเค ถือว่ารู้เรื่องอู้ตัวนี้โคตรแพงโคตรแรงทุกคน แรงมากอ่ะ เอ้า อะไรวะเนี่ย กูย้ายที่ดิถ้างั้นน่ะ เอ้า หาย คือมันเป็นที่ที่แบบ เราวางไม่ได้เว้ยตรงนี้อ่ะ มันต้องไปวางพื้นขาวๆตรงนั้นโอ้โห แล้วมึงก็หลอกล่อกูมาแบบ มาตรงนี้ กูท้อกับพวกมึงตอนนี้มีกูมีตังค์อยู่ห้าพัน เจ้าโครงกระดูกตัวเดิมนะทุกคน คือใครจะมาขโมยก็ขโมยเลย กูยังไม่มีตัวดีๆนะจ๊ะ ตัวดีๆหน่อย อุ้ย เจ้าตัวสีทองนี้น่าสนใจ ซื้อไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมเพราะว่าสีทองนี้น่าจะแบบเป็นของแรอุ้ยอุ้ยบ้านตรงข้ามบ้านตรงข้ามโอ้มีฝนตกด้วย โอ้ไม่เหยียบทันหนุ่มโอ้ มีฟ้าผ่าด้วยทุกคน ตรงนี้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 ขออนุญาตจับ จับเลยนะครับผม ส่วนเจ้าตัวนี้ เอาเอาไม่ได้อีกโอ้โห ท้อเลยกู สามมาขโมยเอาไม่ได้อีกอย่าอย่าตามกูมามันตามมามันจะเข้าบ้านผมทุกคน แม่ จะเข้าบ้านผมเหรอ ไม่ได้หรอก เฮ้ยแล้วสายฟ้ามันขึ้นตรงนี้มันมันมันเป็นอะไรหรือเปล่าวะ ถือว่ารู้เรื่องนะครับผมสำหรับการศึกษาแบบนี้ <laughs> เหมือนไม่ได้มาทำคลิปให้ทุกคนนะเหมือนมาศึกษา ตรงนี้ก็ขายไปนะครับผม เราก็ไปซื้อใหม่จ้ะ แต่ตัวนี้ มาเลยลูกพ่อ โอเค เดินไป มาถึงหน้าที่ของแกที่แกต้องทำหน้าที่ให้กับข้าแล้ว แล้วฟ้ามันลงตรงนี้ อืม โอเค แล้วรู้สึกเหมือนว่าจะมีคนแอบเข้าบ้านผม กูไม่ให้มึงเข้าหรอก <laughs> เหลือแค่สิบวิกูไม่ให้มึงเข้าหรอก <laughs> กูมายืนเฝ้าอ่ะ จะเข้าไปเอาตัวไหนหนุ่ม จะเข้าไปเอาตัวไหนกูตีก่อนเลย กูไม่ให้เข้าเว้ย อย่าเข้าบ้านกู อย่าไปเซ็นเซอร์ตรงนี้ โอเคทุกคน ถ้าทุกคนอยากให้ผมมี map นี้ อี พี สอง ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ อี พี นี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย